Huawei P10 Plus กล้อง Leica ทั้งหน้าแล้วก็หลังแทนฮือฮากันสุดๆเลยนะคะ หลังจากเพิ่งเปิดตัววางจำหน่ายในไทยไปเมื่อต้นเดือนเมษายนหยกๆสำหรับ Huawei P10 Plus smartphone รุ่นล่าสุด ซึ่งจุดเด่นของ Huawei เนี่ยนะคะก็คือการร่วมมือกับ Leica แบรนด์กล้องระดับโลกนะคะ ราคาเหยียบแสน เอากล้องระดับโลกเนี่ยมาอยู่ใน smartphone ราคาเอื้อมถึงได้ ในมือเฟื่องตอนนี้นะคะก็คือ Huawei P10 Plus นั่นเอง ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันในคลิปนี้เลยค่ะว่ากล้องของเขาจะดีสมคำร่ำลือจริงหรือเปล่า ถ่ายรูปมาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย สวยอยู่นะ หัวเว่ยเนี่ยกล้องหลังเขามาเป็นกล้องคู่ ซึ่งจะบอกว่ากล้องคู่นี้เนี่ยไม่เหมือนกล้องคู่ของ iPhone 7 Plus นะคะ เพราะนี้เนี่ยกล้องหนึ่งจะเป็นกล้อง monochrome เก็บภาพขาวดำความคมชัด 20 ล้านพิกเซล ส่วนอีกหนึ่งกล้องเป็นกล้องสี RGB นะคะ เก็บรายละเอียดสีความคมชัด 12 ล้านพิกเซล ถามว่ากล้องคู่แยกเป็นขาวดำกับสีแบบนี้ดียังไงนะคะขาวดำเนี่ยมันจะสามารถเก็บรายละเอียดภาพได้แบบเพียวๆ 100% เห็นแสงเงามิติความชัดลึกชัดตื้นได้ ส่วน RGB เนี่ยก็มาเก็บสีเห็นแบบสีอิ่มๆของภาพอีกทีพอมันมา blend กันปุ๊บรุ่งกลายเป็นโกโก้ครันช์ค่ะ เป็นภาพที่ชัดด้วยสีสดด้วย เก็บได้ดีกว่า RGB เพียวๆนะคะ นอกจากนี้ในหัวเว่ย P10 เนี่ยเขายังพัฒนากล้องมาจากรุ่น p9 ก็คือเพิ่มความคมชัดของกล้องขาวดำให้เป็น 20 ล้านพิกเซล จากใน p9 เนี่ยมีแค่ 12 ล้านพิกเซลนะคะ มีส่วนช่วยในการ crop ภาพว่าถ่ายทีนึงก็อาจจะไป crop เก็บรายละเอียดได้เยอะมากขึ้น แล้วก็เลนส์ค่ะเป็นเลนส์ generation ใหม่นะคะของ Huawei P10 Plus นี้เนี่ยเป็นเลนส์แบบ Summilux H ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 ต่ำที่สุดนะคะ แต่ถ้าใครสนใจหัวเว่ย P10 นะคะก็ยังใช้ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าความคมชัดของกล้องทั้ง2อันเนี่ย 20 ล้านกับ 12 ล้านเหมือนกัน เพียงแต่ว่ายังใช้เลนส์แบบเดียวกับของ Mate 9 อยู่ค่ะ ทีนี้ได้เวลาแล้วที่จะมาดูโหมดของการถ่ายภาพกันนะคะ เริ่มแรกด้วยโหมดบุคคลก่อนเลย เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนก็ถ่ายอยากจะได้ภาพคนสวยๆนะคะ P10 เนี่ยเขามี tagline เลยนะคะว่า make every shot a cover shot ถ่ายให้รู้สึกว่าเป็นภาพปกได้ตลอดเวลานะคะ ด้วยกล้องไลกาที่จะสามารถเก็บระยะชัดลึกชัดตื้นของภาพได้ให้แสงและเงาที่ดีมี dramatic mode แบบไลกาเห็นใบหน้าคนแบบคมมีแบบรู้สึกนางแบบได้เนี่ยก็ทำให้คนดูโดดเด่นขึ้นมาด้วย Portrait Mode แล้วก็ใครอยากสวยเป็นพิเศษ อยากหน้าเนียนก็สามารถเปิดปิด Beauty Mode ได้นะคะ เลื่อนได้ 10 ระดับเลยทีเดียวค่ะ สามารถเปลี่ยนจุดโฟกัสหรือว่า refocus ทีหลังได้ด้วยโหมด Wide Aperture โหมดรูรับแสงกว้างนั่นเองนะคะ เปิดโหมดนี้ปุ๊บก็จะสามารถเลือกจุดโฟกัสทีหลัง ซึ่งเขาก็จะไปเปิดค่ารูรับแสงเนี่ยเป็นแบบซอฟต์แวร์นะคะ มีทั้ง f ตั้งแต่ 0.95 ไปจนถึง f16 แล้วเราก็เลือกทีหลังได้ค่ะ ว่าอยากจะให้หน้าชัดหลังเบลอตรงไหน อยากจะเปลี่ยนจุดยังไงก็ตามใจชอบของเราเลยค่ะ ถ่ายขาวดำชัดเวอร์เบลอหลังได้ด้วยจ้า อย่างที่บอกไปนะคะว่ากล้องกล้องหนึ่งของ Huawei P10 เลยเนี่ยเขามีกล้องที่เป็น monochrome หรือว่าขาวดำความคมชัดถึง 20 ล้านพิกเซล ดังนั้นเนี่ยเป็นโหมดที่ยอดนิยมแล้วก็เป็นโหมดที่ถ่ายสนุก เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นการเก็บภาพขาวดำ pure ๆ เซ็นเซอร์ไม่มีชั้นสีนะคะ และในรุ่นนี้เนี่ยโหมดขาวดำถ่ายสนุกกว่าเดิมด้วย เพราะว่าเราสามารถขาวดำได้ด้วย เบลอหลังแล้วได้ด้วยจ้า จากเดิมที่จะต้องเลือกสักทีเธอเอาสักทางของรักรับไม่ไหวใน p9 p10 รับไหวแล้วจ้า ถ่ายได้อย่างโปร เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นช่างภาพอยู่แล้ว เราจะรู้พวกค่าต่างๆ เยอะค่ะ ISO Shutter Speed ค่า F ต่างๆ เราก็สามารถเลือกปรับโหมดได้ตามสถานการณ์เป็นแบบ manual เลยนะคะ จะทำยังไงก็ตามใจชอบ แล้วก็สามารถถ่ายเป็นไฟล์ RAW ได้ด้วย เอาไปแต่งต่อได้ในโปรแกรมนะคะ โหมดหลากหลายให้เลือกตามสถานการณ์ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นอยากจะถ่ายอาหารให้ดูสีสดขึ้นมาหน่อยก็มีโหมด Good Food มีโหมด Panorama ให้เราเลือกเก็บวิวกว้างๆนะคะ Night Shot แล้วก็อีกเพียบเลยค่ะ โหมดต่อไปเซลฟี่อย่างโปร หลายคนรออยู่ใช่ไหมคะว่าเซลฟี่เป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่า Huawei P10 นี้กล้องหน้าเป็น Leica แล้วอย่างที่บอกนะคะ 1 ตัวความคมชัดเนี่ยอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ค่า f ต่ำสุดอยู่ที่ 1.9 เขามี Portrait Mode เหมือนกับกล้องหลังเลยค่ะ ทำให้เวลาเราเซลฟี่เนี่ยสามารถให้รายละเอียดหน้าชัดหลังเบลอได้เหมือนกล้องหลังแล้วด้วย มี Beauty Mode เหมือนกันนะคะ ปรับได้ 10 ระดับเหมือนกับกล้องหลังเป๊ะเป๊ะเห็นเองด้วยว่าหน้าฉันจะสวยขนาดไหน ส่วนคุณผู้ชายที่ไม่ชอบความเป็นฟรุ้งฟริ้งอะไรมากก็ปิดโหมดนี้ซะก็ได้ใบหน้าธรรมชาติกลับมาได้เหมือนกัน ไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยฉันจะสาวหรือเปล่าลิเกหรือเปล่าไม่ต้องกลัว แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยโหมด Beauty เขาก็ปรับได้ยังโอเคนะคะ ไม่ได้ดูขาววอกคิ้วหายไฝไม่มี แต่ว่าสิวหายรอยหายรอยอะไรเงี้ยมันดีขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครกลัวว่าคนจะแบบเฮ้ยกล้องจีนมันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่เอา อันนี้ใช้ได้เลยค่ะ ยังให้รายละเอียดครบถ้วน เพื่อนอยากครบแน่นอนด้วยค่ะสำหรับรุ่นนี้เพราะว่า Groupie แล้วได้เพื่อนครบนะคะ เขามาพร้อมกับโหมด Adaptive Selfie ก็คือพอมีคนมาอยู่ในเฟรมเนี่ยมากกว่า 2 คนขึ้นไป สมมุติว่าเฟื่องถ่ายอยู่กับพี่เติ้ลใช่ไหมมีน้องเตยเข้ามาด้วยเป็น 3 คนเขาก็จะปรับโหมดให้แบบกล้องมันซูมออกเองโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยเขามีระยะวัดเซ็นเซอร์ระหว่างตัวกล้องกับวัตถุที่อยู่ห่างออกไปด้วย เขาก็จะรู้เลยว่าพอหน้ามาระนาบเดียวกันนะคะ เขาก็จะถอยให้ เลยทำให้ได้ภาพกว้าง เพื่อนรัก หน้าไม่ใหญ่คนเดียว หน้าไม่เป็นครึ่งๆ หน้ายังมาครบ หน้าใหญ่แค่ไหนก็เก็บหมดนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ก็ถือว่า Huawei P10 นี้มีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมา 23,990 บาทสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากจะได้กล้อง smartphone นะคะ ที่ถ่ายรูปได้ทุกสถานการณ์หยิบจับถนัดสะดวก บางทีเนี่ยต้องยอมรับแหละว่าเราไม่สามารถพกกล้องจริงๆไปได้ทุกสถานการณ์นะคะ ถือว่าตัวนี้เนี่ยเอาอยู่ไม่น้อยหน้าถ่ายออกมาแล้วก็สวยประทับใจอัพลงโซเชียลไม่อายเพื่อนค่ะ